อันดับแรก ให้เรียกรายงานรายละเอียดการประมวลผลหลอตรับชำระเงินกันก่อนนะคะ ให้ทุกคนเข้า T-code ZCACR 028 ใส่ประเภทธุรกิจ BA ผู้ใช้ไฟ วันนี้เราจะยกตัวอย่างเป็น G011 และใส่ประเภทธุรกิจ BA ที่รับเงิน เราจะใส่เป็นดอกจันเพื่อให้ครอบคลุมการรับชำระเงินทุกประเภทเลยค่ะ ส่วนวันที่ผ่านรายการให้เรียกข้อมูลจนถึงวันที่ปัจจุบัน ตัวเลือกการพิมพ์คลิกแสดงเฉพาะรายการที่ต้องการแก้ไข จากนั้นกดดำเนินการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้รายงานที่มีหน้าตาแบบนี้ เราไปเริ่มเคลียร์หลอตกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ จะเป็นหนี้ค่าไฟฟ้าเท่ากับจำนวนเงินที่ผู้ใช้ไฟชำระ สามารถต่างกันได้ไม่เกิน 12 สตางค์ ให้นำบัญชีแสดงสัญญาหรือ CA จากในรายงานรายละเอียดการประมวลผลหลอตรับชำระเงิน เข้าไปที่ T-code FPL9 แล้วกด Enter จากนั้นนำเลขหลอตรับชำระเงินไปใส่ที่ T-code FP05 และคลิกดำเนินการ เลือกบรรทัดรายการที่ต้องการเคลียร์หลอตแล้วกดผ่านรายการด้วยค่าตั้งต้น จากนั้นตรวจสอบในช่องผลต่าง ถ้าไม่เกิน 12 สตางค์ สามารถกด save ได้เลยค่ะ หลังจากกด save แล้วระบบจะขึ้นข้อความผ่านรายการเอกสารทางด้านล่าง จากนั้นให้ทุกคนกลับมา refresh ข้อมูลที่ FPL9 อีกครั้งหนึ่ง เพื่อตรวจสอบว่ามีการนำการรับชำระเงินมาตัดหนี้ค่าไฟฟ้าถูกต้องแล้วหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ